โอเค สวัสดีครับผม และก็นี่วันนี้ก็มีตาแดนจ้า โอเคนะ วันก่อนที่เรา อ่า ลงเรื่องน้ำหอมไปเนาะ หมีดำ หมีดำ หมีดำมาแล้วนะครับผมสำหรับ Toys Boy นะครับ ที่เขาเคลมว่ากลิ่นเหมือนนักเรียนชายม.ปลายอ่ะเดี๋ยวเราจะมาแกะกล่องกันจริงๆผมแกะแล้วแหละ แล้วผมก็ใช้สักพักนึงแล้วแหละ เราจะมาดูว่ากลิ่นมันแบบ นี่นะ เห็นหมีไหม เห็นหมีไหม <laughs> หมีดำด้วย โอเคนะครับผม เดี๋ยวเรามา test กันเลยนะครับ เพื่อไม่ให้เสียเวลาเนาะ โอเค test กับหัวมัน โอเค เขาว่ากลิ่นเหมือนนักเรียนชายม.ปลายนี่คือซื้อเพราะคำนี้เลยนะ นักเรียนชายม.ปลายหิวหิวโอเคไหมปุ๊บ ดมดู top note แรก กลิ่นมันเหมือนแบบ ดอกไม้แห้งอะ่ะ คือจริงๆไม่ต้องอะไรแบบคือใช้มาแล้วแหละ ใช้มาสักครึ่งวันแล้วเพราะจริงๆผมได้มันมาตั้งแต่ช่วงบ่ายโมงแล้วเนาะ แล้วก็ใช้เต้นมาแล้วครับผม โอเคนะ ใช้ไปออกเต้นไปถ่ายคลิปไปอะไรมาแล้ว กลิ่นก็ จริงๆอ่า top note กับ base note ตอนท้ายก็ ไม่ต่างกันมากนะ คือ กลิ่นมันเป็นอารมณ์แบบดอกไม้แห้งอ่ะคุณ ดอกไม้แห้งแบบกลิ่นเหมือน มูหงาลำไปอ่ะ รู้จักไหมมูหงาลำไปคือที่เป็นดอกไม้แห้งแล้วเอามายำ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 แล้วก็เอาดอกไม้แห้งมาอัดใส่ถุงที่มันเป็นถุงคล้ายๆถุงแก้วอ่ะ แล้วก็มัด แล้วก็เอาเก็บไว้ในแบบว่าแถวตู้เสื้อผ้า ผมก็ไม่เข้าใจว่า มันเหมือน กลิ่นนักเรียนชายม.ปลายตรงไหน คืออารมณ์เหมือน แม่ซักผ้าแล้วเอาบุหงาลำไปใส่ตู้เสื้อผ้าแล้วให้ลูกใส่ไปโรงเรียนนี่หรอ ประมาณนั้นมั้ง สรุป สรุปแล้วกัน เห็นหมีไหม ได้กลิ่นนักเรียนผู้ชายม.ปลายไหม ไม่ <laughs> อันนี้เป็นบทเรียนหนึ่งนะที่สอนให้รู้ว่าเวลาซื้อน้ำหอมนะ คือน้ำหอมก็หลักพันนะเกรดก็โอเค คือมันเป็นน้ำหอมคือ สารสกัดมันเป็นเป็นสารสกัดจริงแหละไม่ใช่สารสังเคราะห์เพราะแต่ว่าก็ไม่ได้ถูกใจเราเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นบทเรียนนี้สอนให้รู้ว่า ถ้าเกิดจะซื้อน้ำหอมนะ ซื้อออนไลน์นะ ซื้อกลิ่นที่คุณเคยใช้ดีกว่า อย่าเสี่ยงเอากลิ่นที่แบบไปเชื่อตามคำโฆษณาใน YouTube หรือว่ายูทูบเบอร์เลย บุหงาลำไป กลิ่นเนี้ย บุหงาลำไป ชัดๆ บอกเลย ครับผมไปแล้วครับ บ๊ายบาย